หนึ่งแสน
ฮะ
คันหนึ่งแสน
คันหนึ่งอยู่เสร็จแล้ว
ไม่
โอ้อากาศแจ่มใสเลยว่ะวันนี้ มานะฮะวันนี้ก็มาอยู่ที่อำเภอ บ้านแพง จังหวัดนครพนมครับ ใครคุ้นหน้าคุ้นตาไหม กับเส้นทางนี้โอ้เข้างามนะวะเข้าตีนบ้านไหมพุ่นนะพี่ นะฮะไปไปเปิดประตูเลยพี่ ลิฟต์เปิดประตูไหน ใครคุ้นหน้าคุ้นตาบ้างครับนี่ ซอยนี้ เล็กๆนะครับ คือเราวันนี้มาซื้อรถคืนนะฮะพอดีลูกค้าซื้อรถเรามาได้ประมาณสองปีได้ไหม ไอ้ซอน
ดัดเลยมึงอยากได้ยังไงนี่บักข้านี่ไหม
เห็ดคือคือกากากเลย นะสองปีได้ไหมนี่เล็บเอ้ยนี่ เนี่ยคันหนึ่ง เป็นรถ คันนี้นะครับ เป็นรถผมซื้อมาจาก อำเภอ เสรภูมิ นะฮะนี่ เป็นรถบัสสิบสองเมตรโอ้สีจางไปหมดเลย นะซื้อมานานแล้วล่ะนะครับซื้อมาได้อยู่ประมาณ สอง เอ้ยสองปีมั้งแกซื้อ ซื้อมานะฮะ มาดูก่อนคันนี้นะฮะวันนี้คือมาเอาสองคันเลยนะ สองคันเลยหนุนคันหนึ่ง คันนั้นไม่ได้ซื้อมากับผมนะซื้อมาจากอุบลคันนั้นอะ แต่คันนี้ซื้อมาจากผมคันนี้ก็ ผมก็จะ รู้หมดละนะครับว่ามันเป็นแบบไหน เป็นเครื่อง พี อี Turbo นะฮะ เฟืองท้ายนิสสัน เนี่ยฮะแกซื้อมาทำเป็นรถ สินค้าครบวงจร คือแกจะเอามาขายของ เล็กๆน้อยๆนะครับขายของชำไปอย่างนี้ นี่โกดังแกจะอยู่ตรงนี้ครับ ไปบอกคุณไหม นี่ฮะ
เป็นอะไรครับ
นะฮะ แกจะขาย พวกนี้นี่ เป็นเบ็ดเตล็ดนะ ไม่รู้ว่า ข้างในแกจะทำอะไรบ้างนะครับนี่เบาะแกก็ทิ้งไปตามมูนี่แหละ นะฮะเอาไปนั่งไปนึ่งบ้างนะ บัสsupermarket นะครับรถแกยังไม่โอนนะครับคันนี้ซื้อมายังไม่โอน นะฮะ ตอนมาก็ ขับมาส่งเลยนะครับคัน ผมขับให้หัวหน้าสอนขับมาส่งซอยเล็กๆเอง จะเอาบันไดมาทำไมนี่นี่ เชิดชัยเชิดชัยครับไฟท้ายวีโก้ เป็นชอรุ่งทิวาคันนี้คือโด่งดังมากนะในโลก โซเชียล YouTube นะครับเพราะว่าคนมา อยากได้เยอะอยู่คันนี้ เป็นชั้นคืบนะครับตัวนี้ น่าจะชั้นคืบแล้วครับ แกจะขายพวกกระมงกระมังนะครับ ฮัลโหลครับ ฮัลโหล เอา ฮัลโหลครับ ครับผม ขายรถยังครับ อ๋อรถไถรุ่นไหนครับ มีรูปบ่ มีส่งรูปมาให้เบิ่งหนะครับผม ครับผมไลน์เบอร์นี้แหละครับผม นะฮะ ครับผมครับผม อ่ะ ใครอยากขายรถก็ส่งรูป add ไลน์มาเลยนะครับพอดีบางทีก็ติดลูกค้าบางทีก็ติดดูรถอย่างนี้นะครับ อ่าก็เลยไม่ค่อยได้ รับคุยสะดวกก็เลยทิ้งไว้เลยเดี๋ยวผมเปิดนะฮะว่างๆเดี๋ยวผมไปเปิดดูนะฮะนี่แกทำอะไรไม่รู้นี่ยิงตัวนี้ใส่ ปะเดี๋ยวไปดูข้างบน โอ้โหไม่เคย แกไม่เคยทำความสะอาดเลยมั้งนี่ คือแกขนของลงหมดแล้วนะนี่ ข้างหลังน่าจะไว้นอนมั้งนี่ นะครับ เนี่ยชั้นวางคงวางของ คือเบาะไม่มีแล้วนะคันนี้แกไปทำขายแล้วก็แกเอานี่ยัดใส่เฉยๆมั้ง อันนี้อันนี้ยัดใส่เฉยๆบ่บ่ได้ติดกาวมั้งครับ
บ่ครับไอ้
โอ้
ยิงคือยิงสกรู
โอ้ยิงสกรูใส่เสื้อบางอันก็ได้กันร้อนติ
ร้อน
เอาไปขายไก่อยู่บ่แล่นไปขายไก่บ่ของ
นี่น้องไอ้บึงกาฬนครสกลนี่แหละเขตเขตนี่แหละ
คือเขาเอาของเข้ามาตรงนี้แล้วก็ให้คนขึ้นมาซื้อทางเทิงบ่
มันเป็นสั้นอยู่ครับ
อ๋อเป็นชั้นบ่
อ่าลื้อสั้นลงแล้ว
อ๋อ
เป็นสั้นขึ้น
อ๋อเป็นชั้นแล้วก็มีของ
ครับ
ให้คนขึ้นมาย่างเบิ่ง
เอ่อช่องกลางนี่แหละ
ช่องกลาง ขายดีบ่ครับ
ก็ได้ขายดีอยู่เขาจะขาย
อ๋อ นี่ฮะ
วันนี้เอาไปยังไงครับเนี่ย
ก็เอาไว้ตัดคือเก่าแล้วครับ
ฮะ
ตัดเศษเหล็กตัดขายเป็นขั้น
อ่า
อ๋อระบบไฟระบบอย่างเพิ่งเขาออกไปเลยตัวนี้
เอ่อไฟมันต่อมาเองหรอกแต่ต่อไฟไฟบ้าน
อ๋อไฟบ้านเป็นระบบไฟบ้านนะพัดลมอย่างยังใช้ได้คือเก่าปะ
ใช้ได้ไหม
เช็คเบื้องน้ำเบื้องหนองครับพี่ จะสกปรกให้นึงครับ ไม่ได้เห็นนะฮะ มีคนไปรีวิวว่าตอนเฮ็ดขาย
ครับ
มีคนไปรีวิวว่าตามตลาดนัด
มีอยู่ครับมี
บอกมีคนไปรีวิวน้ำเตี๋ย
มี มีเพจมาจากนครพนมป่ะ
อ๋อเพจนครพนม ไม่ได้ไปดูเลยนะฮะ เครื่อง พี อี ครับ ทะเบียนไม่แน่ใจว่ามัน ตอนผมซื้อมานะครับได้แจ้งจอดไหม เช็คน้ำมันเครื่องนะเช็คน้ำเช็คน้ำมันเบรกน้ำมันคลัตช์
นี่แม่ ไม่ต้องมาจับลูกกูเอาลงไปดึงลงไปปล่อยมือนี่แม่ดึงนี่แม่ ดึงนี่ไว้น้ำมันเครื่อง ดึงไปเลย เออดูเว้ย
ทะเบียนไม่แน่ใจต้องถามเขาอีกทีไม่รู้เขาโอนไหมคันนี้แต่ไม่ได้โอนนะเขาบอกว่าไม่ได้โอนเหมือนเดิมแต่ผมไม่แน่ใจว่าผมแจ้งจอดให้เขา
นะนี่
หรือว่าไม่ได้แจ้งจอดนะครับ
รถบัสsupermarket
ใช่
เมืองน้ำ
ไม่ได้เห็นตอนชั้นเลยเพราะว่าผมไม่ได้ผ่านมาทางนี้เท่าไหร่
อืม
คันนี้ ขับมาเองเลย เขาเขาขับมา ขับดีป่ะพี่เดี๋ยวขับมา
ดีเลย
ไม่ได้ด่าใครมันบ่
ไม่ได้ด่าไผ
มีแต่เขาด่าเจ้ามันบ่
เขาด่า
อืม มีน้ำไหม
มาได้ เอาไปให้เอา
ไปให้มา
ไปทั้งสองคันเลยครับ
เต็มเลย แม่นครับ
ไปคันหนึ่งสิ
คันนึงอยู่ข้างในแหละ
ก๊อกน้ำเลยครับก๊อกน้ำ
ตรงนี้นะอ่ะเดี๋ยวมาดูข้างหน้า โอ้โห ถุงพลาสติกเยอะเลย นู่นคันหนึ่งเดี๋ยวเขาไปดูนะครับ เนี่ยข้างในจะเป็นตุ๊กตา นะฮะตุ๊กตา ป้ายก็ยังอยู่ครับชอรุ่งทิวา <laughs> นี่ ชอรุ่งทิวาเป็นรถ บัสsupermarketนะฮะ นี่ฮะรถบัสsupermarket คือคนหากันเยอะครับรถคันนี้ถามหากันเยอะเลย โอ้น่าจะขาดนะครับน่าจะปล่อยขาดตอนผมมาส่งเลย เนี่ยสามสิบมียอเพราะว่ามันยังไม่ขาดตอนผมมาแกว่าจะไปโอนเลยอย่างนี้นะครับ ทีนี้แกไม่ได้โอนนะก็เลย ก็เลยขาดไปเลยปล่อยขาดไปเลย นะฮะสีก็ เนี่ย เริ่มจางๆนะฮะสี แต่ทรงสวยนะโอ้ยโอ้ยตกใจ เหยียบอันนี้โอ้ตกใจตกใจนึกว่าเหยียบหมา นี่ฮะแบตเตอรี่ อ๋อใครตามหารถคันนี้อยู่ตอนสมัยสองปีที่แล้วนะ ก็ลองมาดูนะคันนี้ นะครับว่าจะเป็นอย่างไร รถบัสก็นานๆได้มาที นานแล้วนะไม่ได้มารถบัสนี่ หายากเหลือเกินช่วงนี้ นะครับยางเป็น สองสองห้านะครับยางแปดสิบ สองเก้าห้าทับแปดสิบ เครื่องเนี่ยเดี๋ยวมา สรุปกันอีกทีนะครับ นี่ครับชั้นแกจะเป็นยังไงชั้น
ไปไม่มีซอยหนึ่งแล้วเลี้ยงหลังโรงเรียนมาเนาะแล้วก็มาเข้าบู
นะแกจะขายพวกพลาสตรงพลาสติกพวกนี้นะ ต้องเอารถคันนี้ออกให้ได้เพราะซอยมันแคบ โยกผู้ใดครับนี่เจ้าบ่
ว่านี่อีกคนนึง
บ่ น้ำมันเบรกน้ำมันเบิกใช่ไหม ไปเดี๋ยวไปดูคันนี้เขาฮอนจักอยู่แล้วล่ะเดี๋ยวเอาคันนั้นไปเช็คหมายเลขเครื่องหมายเลขอย่างคันนะคันนี้เขาเช็คไว้เลยล่ะอาจจะไม่ได้เปลี่ยนโครงเปลี่ยนเครื่องดอกบัวอยู่ในสภาพเดิม ไปนะฮะใครหาอยู่นะฮะ supermarket นะครับรถบัส supermarket นะฮะ แปลกแนว เดี๋ยวไปดูคันนั้นอีกคันนึงนะครับคลิปหน้าไปเดี๋ยวไปติดตามชมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผม กับศรีบุญเรืองอะไหล่ยนต์นะครับทางทุกช่องทาง